สวัสดีครับท่านผู้ชม การขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีซีเรียคนใหม่ อามัด อันซารา หรือที่รู้จักกันในชื่อ อาบูมูฮัมหมัด อันจูลานี ผู้นำกลุ่ม HTS ที่ตุรกีสนับสนุน เมื่อวันที่ 30 มกราคม ชีค ทามิม บิน ฮามัด อันธานี เจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์กลายเป็นผู้นำรัฐคนแรกที่เดินทางเยือนกรุงดามัสกัสนับตั้งแต่การขับไล่ประธานาธิบดีบาซาร์ อัลอาซาด โดยเดินทางถึงเมืองหลวงของซีเรียในวันเดียวกันกับสถาปนาจูลานีขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นแสดงให้เห็นถึงการยอมรับรัฐบาลซีเรียภายใต้ผู้นำคนใหม่ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันครับว่า กาตาร์เป็นประเทศที่ยอมรับให้บรรดาผู้นำกลุ่มก่อการร้ายต่างๆเข้าไปพักพิง ซึ่งนอกจากกาตาร์แล้ว ตุรกีก็ยังส่งนายทหารระดับสูง ซึ่งมาในนามคณะผู้แทนทหารจากกระทรวงกลาโหมตุรกีเข้าพบกับผู้บัญชาการกองทัพซีเรียคนใหม่ ในขณะที่ฟากฝั่งตะวันตกได้ส่งทูตมาเยือนซีเรียก่อนการสถาปนาตำแหน่งดังกล่าวเช่นกัน นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังยกเลิกรางวัลค่าหัว 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐของจูลานีออกไปชั่วคราว แต่ก็ยังคงสถานะกลุ่ม HTS เป็นองค์กรก่อการร้ายอยู่ดีท่ามกลางการสู้รบกันระหว่างกองกำลัง SNA ที่ตุรกีสนับสนุน กับกองกำลัง SDF ที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนเช่นกันครับ ซึ่งการสนับสนุนกองกำลัง SDF นั้นสหรัฐอเมริกาให้เหตุผลครับว่า เขาสนับสนุนกลุ่มดังกล่าว เพื่อต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายไอซิสในขณะที่กองกำลัง HTS ต้องอย่าลืมครับว่า พวกเขาคือกองกำลังที่แยกออกมาจากกองกำลังไอซิสเช่นกัน ดังนั้น การขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซีเรียของจูลานีนั้นจึงเป็นที่จับตาเป็นพิเศษจากชาติตะวันตกและสหรัฐอเมริกา ว่าเขามีทิศทางนโยบายกลาโหมในประเทศ ไปในทิศทางไหน ซึ่งจูลานีได้ประกาศครับว่า เขาจะรวบรวมกลุ่มติดอาวุธต่างๆ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับกองกำลังทหารของรัฐบาล ซึ่งกองกำลัง SDF ไม่ได้เข้าร่วม และแน่นอนครับว่ากองกำลังที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว มีกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่ม ที่ต่างมีผู้นำของตน และนโยบายแนวคิดที่แตกต่างกันไป โดยจูลานีเพิ่งจัดการประชุมของบรรดาผู้นำกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ก่อนเข้าดำรงตำแหน่งเพียงไม่กี่วัน ซึ่งการจัดประชุมดังกล่าว มันทำให้บรรดากลุ่มผู้นำก่อการร้ายเผยตัวทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถติดตามระบุตำแหน่งได้ นั่นทำให้มีรายงานการสังหารผู้นำกลุ่มก่อการร้ายเกิดขึ้น โดยจะบังเอิญหรือตั้งใจ อันนี้แอดมินก็ไม่ทราบครับ เพราะการโจมตีดังกล่าว มันดันตรงกันกับวันที่จูลานีขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีซีเรียพอดี รายงานจากกองบัญชาการกลางของสหรัฐอเมริกา หรือเซนคอม กล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีครับว่า พวกเขาได้สังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอัลกออิดะห์ในซีเรีย โดยพลเอกไมเคิล เอิร์คคูลิล่า ผู้บัญชาการกองกำลังเซนคอม กล่าวครับว่า เมื่อวันที่ 30 มกราคม กองกำลังกองบัญชาการกลางของสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศอย่างแม่นยำในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยมุ่งเป้าและสังหารนายมูฮัมหมัด ซาลา อันซาบี ผู้ปฏิบัติการระดับสูงในกลุ่มก่อการร้ายฮูรัส อันดิน ซึ่งเป็นเครือข่ายของกลุ่มอัลกออิดะห์ การโจมตีทางอากาศเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของกองกำลังเซนคอม ที่จะขัดขวางและลดทอนความพยายามของผู้ก่อการร้าย ในการวางแผนจัดระเบียบและดำเนินการโจมตีพลเรือน และเจ้าหน้าที่ทหารจากสหรัฐรวมถึงพันธมิตรของเราและหุ้นส่วนของเราทั่วทั้งภูมิภาคและอื่นๆ เซนคอมยังคงตามล่าสังหารหรือจับกุมผู้ก่อการร้าย และปกป้องมาตุภูมิของเราจากกลุ่มที่วางแผนโจมตีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐและพันธมิตร ด้านกลุ่มสังเกตการสงครามซีเรีย เพื่อสิทธิมนุษยชนซึ่งมีฐานอยู่ในอังกฤษเปิดเผยครับว่า ซาบีเสียชีวิตเมื่อยานพาหนะที่เขาโดยสารอยู่บนถนนซามาดา อิดลิบ รถยนต์ของเขาถูกโดรนของสหรัฐอเมริกาโจมตี การโจมตีของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ฮูรัสอันดินประกาศยุบกลุ่มตามคำสั่งของประธานาธิบดีคนใหม่ โดยหอสังเกตการกล่าวว่าฮูรัสอันดินได้ประกาศยุบกลุ่มเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับกลุ่ม HTS ซึ่งหากขยายความก็คือกลุ่มฮูรัสอันดินก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ช่วยเหลือกลุ่ม SNA ในการโจมตีกลุ่ม SDF ที่อเมริกาสนับสนุนครับ การยุบกลุ่มก็เพื่อที่จะได้เข้าร่วมเป็นกองกำลังกับรัฐบาล อาศัยใบบุญฟอกตัวตนว่า เป็นทหารของรัฐบาลแล้วคงไม่มีใครกล้าทำร้ายตน แถมยังจะได้รับตำแหน่งในรัฐบาลซีเรียอีกด้วย แต่หารู้ไหมครับว่า ภายใต้บังเหียนการบริหารรัฐบาลสหรัฐ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์ไม่ยอมไกล่เกลี่ยกับใครง่ายๆ หากไม่ได้แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่มากพอตามสไตล์นักธุรกิจ และเมื่อสบโอกาส จะสังหารผู้นำกลุ่มก่อการร้าย ทรัมป์ไม่ลังเลครับ ที่จะออกคำสั่งสังหารทันที ซึ่งจากคำกล่าวของกลุ่มสังเกตการสงครามซีเรีย เพื่อสิทธิมนุษยชนดังกล่าวซึ่งมีฐานอยู่ในอังกฤษที่เปิดเผยครับว่า การสังหารซาลาอันซาบี ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวนั้น พวกเขาได้ใช้โดรนโจมตีทางอากาศที่แม่นยำ และหลังจากนั้นไม่นาน ก็มีภาพถ่ายซากรถยนต์คันดังกล่าว ออกสู่สื่อโซเชียล และพบครับว่า ซากรถยนต์คันดังกล่าวไม่ได้เกิดเพลิงลุกไหม้จากการโจมตีแต่อย่างใดครับ แต่มันกลับมีรอยกระแทกฟันของใบมีดขนาดใหญ่ที่ผ่าลงมาจากหลังคารถ ซึ่งแวบแรกที่แอดมินเห็นร่องรอยดังกล่าว ความเห็นส่วนตัวแอดมินนั้น แอดมินสันนิษฐานเลยครับว่า นั่นคือร่องรอยของขีปนาวุธแบบ Hellfire AGM 114 R9X Ninja ที่สหรัฐอเมริกามักติดไว้กับอากาศยานเพื่อสังหารบรรดาผู้นำกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางหลายรายครับท่านผู้ชม โดยขีปนาวุธแบบดังกล่าว ถูกออกแบบไว้สังหารเป้าหมายบุคคล โดยไม่สร้างความเสียหายไปยังรถยนต์ หรืออาคารรอบข้างที่เต็มไปด้วยพลเรือน ซึ่งผู้นำกลุ่มก่อการร้าย มักจะแฝงตัวไปกับยานพาหนะของพลเรือน และวิ่งตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยพลเรือนที่พลุกพล่าน Hellfire R9X เป็นอาวุธประเภท Hellfire ที่อาศัยพลังงานจลน์ พร้อมใบมีดที่ยื่นออกมาแทนวัตถุระเบิด ซึ่งใช้โจมตีเป้าหมายที่เป็นมนุษย์ โดยเฉพาะความร้ายแรงของอาวุธชนิดนี้ เกิดจากวัสดุหนาแน่นน้ำหนัก 45 กิโลกรัมหรือ 100 ปอนด์ที่มีใบมีด 6 ใบ และบินด้วยความเร็วสูง หมุนควงสว่านลงมาเพื่อบดขยี้และตัดร่างของเป้าหมาย Hellfire R9X ยังถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Ninja Missile ขีปนาวุธชนิดนี้ยังไม่ทราบระยะยิงของมันครับ แต่ขีปนาวุธแบบ AGM 114 R Hellfire 2 มีระยะยิง 11,000 เมตร ขีปนาวุธชนิดนี้มักใช้ยิงมาจากโดรน Reaper หรือที่รู้จักกันในชื่อ General Atomics MQ-9 Reaper เป็นโดรนที่มีระยะพิสัย 12,000 ไมล์หรือ 1,900 กิโลเมตร และมีความเร็วเดินทางที่ 194 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 313 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สหรัฐอเมริกามักใช้โดรนชนิดนี้ในการลาดตระเวนหาข่าว รวบรวมข่าวกรอง และใช้ในภารกิจตามล่าสังหาร การสังหารผู้นำกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าว ซึ่งเป็นเครือข่ายของกลุ่มอัลกออิดะห์สหรัฐอเมริกาใช้ขีปนาวุธแบบนี้ กับผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์มาอย่างเนิ่นนาน หลายต่อหลายรายถูกสังหารจากอาวุธประเภทนี้ครับ ซึ่งจูลานีในอดีตเคยเป็นที่จดจำในฐานะ ผู้นำแนวร่วมนุสลา ซึ่งเป็นสาขาของอัลกออิดะห์ในซีเรีย เขาเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ชาวอาลาวีในลาตาเกียเมื่อปีคศ 2013 ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวน 190 ราย และอีกหลายร้อยราย ถูกจับตัวไปเป็นเชลย รายงานจาก Human Rights Watch บันทึกว่าเหยื่อถูกฆ่าด้วยวิธีอันโหดเหี้ยม เช่นการเผา การตัดศีรษะ และการมัดขา อย่างไรก็ตามในปีคศ 2021 จูลานีกลับมาปรากฏตัวในบทสัมภาษณ์ของสื่อ CNN เขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงและทิ้งแนวคิดสุดโต่งของเขา พร้อมประกาศว่าไม่มีแผนจะกำจัดชนกลุ่มน้อยในซีเรีย การแสดงออกเชิงสันติภาพนี้ได้การสนับสนุนจากชาติตะวันตก โดยมีสื่ออย่าง BBC และเทเลกราฟพยายามแสดงให้เขาดูเป็นมิตรต่อความหลากหลาย แต่ความจริงแล้วครับ สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ออกมาเพื่อสร้างความชอบธรรมแก่ HTS ในสายตาประชาคมโลก ดังนั้น การสังหารผู้นำระดับสูงที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอัลกออิดะห์จึงอาจเป็นสารจากทรัมป์ที่ต้องการให้จูลานีทราบ และระลึกไว้เสมอครับว่า หากเขากลับมาดำเนินนโยบายบริหารประเทศที่เอื้อต่อกลุ่มก่อการร้ายเมื่อไหร่ อาจจะมีขีปนาวุธแบบดังกล่าว ไปเป็นของขวัญแก่เขาครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ